สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มาทักทายนะคะ อัปเดตสถานะกันนะคะ วันนี้นะคะมีใครที่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะบ้างไหมคะ ยังไงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะคะสำหรับคนที่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะแล้วนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคนที่มีตารางการโอนแล้วก็แจ้งวันที่แล้วว่าจะทำการโอนให้วันไหนนะคะ ใครอยู่ในสถานะอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพื่อที่จะมาแจ้งข่าวนะคะ บอกข่าวกันนะคะ ว่าท่านยังคงอยู่ในสถานะไหนอยู่นะคะ เพื่อที่ต้าจะได้เร่งดำเนินการหาข้อมูลมาให้ในส่วนของคนที่อยู่ในกลุ่มต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะต้าก็ได้ไปสอบถามนะคะ แล้วก็สืบเสาะหาข้อมูลมาให้ในส่วนของคนที่อยู่ในสถานะที่บอกว่าไม่สามารถทำรายการต่อไปได้หรือลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ ก็มาอัปเดตแจ้งข่าวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะ ก็คือทางกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งจะโอนเงินนะคะในส่วนของคนที่เก็บตกอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะคะ หรือกลุ่มสีแดงนั่นเองนะคะ ก็แบบว่าลงทะเบียนก็คือในกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ คือความคืบหน้านะคะของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เร่งติดตามนะคะ ในส่วนของเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิดนี้นะคะ ซึ่งจะเตรียมปิดโครงการในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะปิดแล้วนะคะ แต่คนที่อยู่ในกลุ่มของทบทวนสิทธิ์นะคะ แล้วก็กลุ่มแก้ไขบัญชีนะคะ รวมไปถึงคนที่ทำ แก้คนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ ก็ยังไม่ได้รับเงิน แต่ว่าทางกระทรวงการคลังก็จะเร่งดำเนินการนะคะ ให้ได้รับเงินเร็วๆนี้นะคะ ก็นะคะ ก็คือในส่วนของกลุ่มนะคะ ประชาชนที่ได้ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะคะ ก็ทางกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งบอกว่าไม่ต้องมาลงทะเบียนใหม่นะคะ หรือยื่นเรื่องร้องเรียนนะคะ ท่านไม่ต้องไปยื่นเรื่องร้องเรียนนะคะ เพราะว่ากระทรวงการคลังเนี่ยมีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะคะกำลังหามาตรการการจ่ายเงินให้อยู่ว่าจะมีวิธีการเนี่ยจ่ายเงินให้กับท่านยังไงนะคะ อย่างไรก็ตามแล้วนะคะ ประชาชนเนี่ยก็ได้ออกไปร้องเรียนอยู่เช่นเช่นเดิมนะคะ ว่าจะมีวิธีการแก้ไขยังไงในส่วนของคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วคนที่อยู่ในกลุ่ม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะคะ ให้ท่านรอนะคะ ว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะมีมาตรการยังไงนะคะ จะช่วยเหลือเรายังไงนะคะ แน่ๆนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งมาว่าจะช่วยเหลือในส่วนของคนกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นกลุ่มเยอะอยู่เช่นกันนะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนรายนะคะ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ แล้วในส่วนของคนที่อยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์ก็ยังคงเหลือหลายแสนรายเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ก็มีอยู่หลายๆกลุ่มด้วยกันนะคะ ตาก็ได้พูดไปแล้วในคลิปวิดีโอต่อที่ที่ผ่านมานะคะ ฉะนั้นแล้วคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ยังไงท่านก็จะ ได้รับการช่วยเหลือจากทางกระทรวงการคลังนะคะไม่ต้องไปร้องเรียนก็ได้หรือหากท่านไม่สบายใจท่านกลัวว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับการช่วยเหลือยังไงท่านก็สามารถที่จะไปร้องเรียนได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้อยู่เช่นเดิมนะคะในส่วนของคนที่ไม่สบายใจท่านก็สามารถที่จะไปร้องเรียนได้นะคะร้องเรียนไว้ก่อนก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะก็วันนี้นะคะต้าก็มาอัปเดตข่าวสารกันสำหรับคนที่มีการเปลี่ยนสถานะแล้วนะคะหรืออยู่ในสถานะสีเขียวแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินนะคะคือเราก็มารอลุ้นวันจันทร์นะคะว่าใครที่ยังไม่มีการเปลี่ยนสถานะนะคะต้าเชื่อว่าวันจันทร์นี้หลายๆท่านที่อยู่ในสถานะสีเหลืองจะต้องเปลี่ยนสถานะให้นะคะในส่วนของคนที่อยู่ในตารางนะคะแจ้งว่าจะโอนเงินให้ท่านวันไหนนะคะท่านก็รอลุ้นรับเงินนะคะค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังรอรับเงินในล็อตสุดท้ายนี้นะคะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ